สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมชูก้ากับโลกของ Pilgrammed นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ parry ให้กับทุกคนกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับการ parry กันดีกว่านะครับ การ parry ก็คือการป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับ โดยให้เราทำการกดที่ตัว F ในจังหวะที่ศัตรูกำลังโจมตีเรา หากเรา parry ถูกจังหวะ เราจะไม่ได้รับ damage จากการโจมตีของศัตรูเลย ถ้าเรา parry เป็นเนี่ย ผมบอกเลยว่าจะเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นมากๆ เพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อการสู้กับบอสหรือว่าศัตรูต่างๆ ภายในเกมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบอสไคกายนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใคร parry ไม่เป็นเนี่ยสู้ไม่ได้เลยสำหรับใครที่ parry ไม่เก่งนะครับหรือว่า parry ไม่เป็นเนี่ยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ parry กันนะครับ เริ่มจากการฝึก parry ก่อนนะครับ การฝึก parry ผมแนะนำว่าช่วงแรกๆให้ฝึกกับพวกโจรไปก่อนนะครับ หรือศัตรูตัวไหนก็ได้ครับที่เราคิดว่า parry ถนัดนะครับ ให้เราทำการจับจังหวะการโจมตีของศัตรูนะครับ เมื่อเรารู้จังหวะการโจมตีของศัตรูแล้วเนี่ย ให้เราทำการกด parry ในจังหวะที่ศัตรูกำลังโจมตีเรานะครับ หากเรา parry ถูกจังหวะเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์การ parry ขึ้นมา และจะทำให้เราไม่โดน damage จากการโจมตีของศัตรูนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อผม parry ถูกจังหวะเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์การ parry ขึ้นมานะครับ และผมจะไม่โดน damage เลย เมื่อรู้สึกว่าเรา parry เก่งขึ้นแล้วเนี่ย เราลองยกระดับความยากขึ้นมา มาฝึกกับบอสดูครับ เริ่มจากบอสที่เราคิดว่าเราสู้ถนัดที่สุดนะครับ หรือว่าง่ายที่สุดนะครับ ถ้าคุณฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมรับรองเลยครับว่าคุณจะ parry เก่งขึ้นแน่นอนครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็ยังมีของสวมใส่และ skill นะครับที่ใช้การ parry เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ของสวมใส่ผมขอยกตัวอย่างเป็น Parry Manual นะครับ ความสามารถของ Parry Manual ก็คือเมื่อเรา parry จะทำให้เราได้รับ mana สิบเปอร์เซ็นต์จาก max mana ของเรานะครับ และเมื่อ parry ได้จะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปนะครับลดการใช้ mana ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละครับ เป็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้กันบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ และถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ สามารถกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ส่วนผมชูก้าขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ